โปรแกรมจิต ความอุดมสมบูรณ์พูนสุข เงินทอง สวัสดีค่ะ ฉันขอบคุณเงิน ที่มีแต่ความอุดมสมบูรณ์พูนสุข เงินเกิดจากดิน น้ำ ลมไฟ ที่มีพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ บัดนี้ฉันซาบซึ้งของการมีเงิน เงินคือพลังงาน ขอบคุณเงินที่หลั่งไหลเข้าหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ฉันรวยแล้ว ฉันมีเงินหนึ่งพันล้านแล้ว ขอบคุณ เงินคือความอุดมสมบูรณ์ บัดนี้ฉันซาบซึ้ง ฉันซาบซึ้งที่พี่เงินได้ให้ความช่วยเหลือ ขอบคุณในความรักที่ทำให้ฉันได้มีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วฉันก็ส่งต่อมอบคุณค่าให้กับผู้อื่น เพราะฉันคือเศรษฐีผู้มีจิตใจสุนทาน บัดนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าฉันคือความอุดมสมบูรณ์พูนสุข ฉันเปรียบเสมือนดินน้ำลมไฟเช่นเดียวกับพี่เงิน บัดนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าพี่เงินคือความอุดมสมบูรณ์พูนสุข ฉันมั่งคั่งร่ำรวยแล้ว มีเงินหนึ่งพันล้านแล้ว ขอบคุณเงินหลั่งไหลเข้าหาฉันทุกทิศทุกทาง จากการที่ฉันได้สร้างคุณค่าต่อผู้คน ต่อโลก บัดนี้ฉันมั่งคั่งร่ำรวยแล้ว ขอบคุณพี่เงิน ฉันรักพี่เงิน พี่เงินก็รักฉัน เงินเข้าหาฉันจากทุกทิศทุกทาง บัดนี้ฉันเป็นเศรษฐีแล้ว ฉันรวยพันล้านแล้ว ขอบคุณ ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์พูนสุข ฉันแบ่งปันความอุดมสมบูรณ์พูนสุข แล้วกับผู้อื่น กับโลกใบนี้ ฉันอุดมสมบูรณ์พูนสุข ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณเงินตรา ฉันมั่งคั่งร่ำรวยแล้ว ฉันอุดมสมบูรณ์พูนสุขแล้ว ขอบคุณนะ เงินงอกเงยหาฉัน ฉันหาเงินง่าย ฉันมีเงินง่าย เงินวิ่งเข้าหาฉัน จากทุกทิศทุกทาง ฉันมีพลังอำนาจ ฉันมีวาสนา ฉันได้รับเงินทองมากมาย จากทุกทิศทุกทาง ฉันคือความอุดมสมบูรณ์พูนสุข ฉันคือเทพเจ้าแห่งเงินตรา ฉันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันร่ำรวยแล้ว ฉันมีเงินทองแล้ว ฉันหาเงินง่าย เงินรักฉัน เงินทองหลั่งไหลเข้าหาฉันทุกทิศทุกทาง บัดนี้เงินทองเข้าหาฉันแล้ว ฉันอุดมสมบูรณ์ ฉันคือธรรมชาติ ฉันคือดินน้ำลมไฟ ฉันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์พูนสุข ฉันส่งต่อมอบคุณค่านี้ให้กับโลกใบนี้ ฉันขอบคุณพี่เงิน พี่เงินรักฉัน ฉันก็รักพี่เงิน ขอบคุณนะ ฉันมีความอุดมสมบูรณ์พูนสุข ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณจักรวาล ฉันเป็นเศรษฐีผู้มีจิตใจกรุณาเมตตา ฉันมั่งคั่งร่ำรวยเงินทอง เงินเข้าหาฉัน เงินวิ่งเข้าหาฉัน จากทุกทิศทุกทาง ฉันหาเงินได้ ฉันหาเงินง่าย เงินเข้าหาฉัน ขอบคุณพี่เงินที่รักฉัน และฉันก็รักพี่เงิน ขอบคุณแห่งความรัก ขอบคุณแห่งการรู้ตื่น บัดนี้ฉันเข้าใจแล้วว่า เงินคือความรัก เงินคือความอุดมสมบูรณ์พูนสุข ฉันรักพี่เงิน พี่เงินก็รักฉัน ฉันหาเงินง่าย เงินวิ่งเข้าหาฉันง่าย ขอบคุณนะ ขอบคุณพี่เงิน ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ พี่เงิน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ